มาเบิ่งต้นอยู่ไอ้แรกที่ว่าอยู่ ไอ้เป็นแถวเป็นแนวของเพิ่น พี่น้องพี่น้องต้นนี้จ้ะพี่น้อง ครับสูงใหญ่พี่น้องพวกตะไคร้ นั่นเองนะครับเขาก็จะได้นำมาหมุนเวียนอยู่ใน ครัวเรือนเฮานั่นแหละครับกับบ่ไปแต่นะครับที่ผลนี่ก็คือ การติดใบอ่อนถอดใบอ่อน งามครับต้นนี้อยู่ด้านบนหลายนะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งมะม่วงสายพันธุ์ฟ้าลั่น ที่เขาปลูกพร้อมกันครับต้นนี้ก็สูง นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาปลูกต้น นำไป จำแนกแจกจ่ายเพราะได้ ได้ใส่ได้จ่ายในครัว เรือนเล็กๆน้อยๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกคา สายเบี้ยที่ว่าสายพันธุ์ที่ว่า ลำต้นของเพิ่นสูงใหญ่แล้วนั่นเองมากอะ ดีนะครับถ้าเอาลำต้น หรือว่าพันธุ์ที่ ลำต้นน้อยๆกินถ้าท่านนะครับกับหลายสิ่งหลายอย่างครับบางเที่ยไอ้ พี่น้องในชุมชนเพิ่นมา ขอกับแบ่งปันไปนะครับนี่ก็คือไอ้ไอ้มะม่วง ไอ้บติดนั่นเองเขาก็เลยมาปลูกมาอันนี้ตัก ไข่ก็มีอยู่ทั่วไปพี่น้องเป็นคล้ายๆว่าไอ้เป็น ไอ้พืชผักเศรษฐกิจของเขาครับก็มีการไอ้ต้นมะขาม เทศก็เริ่มติดแล้วนะครับ ไอ้ข้อสำ ไอ้ตกมาชุดแรก นี่ครับก็คือ ไอ้ตกมาชุดแรก นี่ครับก็คือ แค่นะครับ สิ่งที่ว่าเขาปลูกแต่ก้อนแรกๆเพิ่นจะ มาชมไอ้มะม่วง ที่เขาปลูกไม่นั่นเองนะครับ ก็สายฟ้าลั่นนะครับมะม่วงพี่น้องเอ้ยนะครับสังเกตเบื้องต้นแล้วก็ไอ้ ดอกแค่ขาวนะครับสำหรับไปนำไป ไปต้มยำทำแกงได้ดีนะครับ กับเดี๋ยวพาพี่น้องครับมาให้เบิ้งนี่ก็คือ การติดใบอ่อนถอดใบอ่อน งามครับต้นนี้ที่เขาปลูกทดแทนไม้นะครับอยู่ใกล้ๆกับสวนไผ่เลี้ยงนั่นเองพี่น้องได้จะพาไปเบิ้ง ไปชมไอ้ ไอ้ทัดเข้าไปนะครับเพราะว่า อาจจะชาวบ้านในชุมชนครับเขาเขามา อาจจะมามาเบียดมาบังนะครับก็เลยทำให้ลำต้นต้นหักแต่ว่า ไอ้ยังบ่เป็นอย่างพี่น้องเดี๋ยวได้เพิ่นติดใบอ่อนแล้วนะครับ เริ่มจากคุณคุณดินแล้วครับกันถอดใบอ่อนนี่นะครับนี่ก็แสดงว่าเพิ่นยืนต้นได้ แล้วนั่นเองแล้วก็เขาเอาที่เขาปลูกทดแทนไม้นะครับอยู่ใกล้ๆกับสวนไผ่เลี้ยงนั่นเองพี่น้องได้จะพาไปเบิ่ง ไปชมไอ้ ไอ้ทัดเข้าไปนะครับเพราะว่า อาจจะ นำไป จำแนกแจกจ่ายเพราะได้ ได้ใส่ได้จ่ายในครัว เรือนเล็กๆน้อยๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกคา กินทาท่านนะครับกับหลายสิ่งหลายอย่างครับบางเที่ยไอ้ พี่น้องในชุมชนเพิ่นมา ขอกับแบ่งปันไปนะครับนี่ก็คือไอ้ไอ้มะม่วงต้นมะขาม เทศก็เริ่มติดแล้วนะครับ ไอ้ข้อสมัยสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยส่วนมากครับจะ บ่ค่อยได้นำไปจำหน่ายแจกจ่ายส่วนมากจะ นำไป บริโภคในครัวเรือนนั่นเองนะครับเพราะว่าอีกหนึ่ง นะครับได้ปลูกแล้วก็ เริ่มจะ ถอดใบอ่อนนะครับ ครับขันลักษณะนี้ผักหวานพี่น้องนำไปประกอบ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ไอ้ จุดกลางของสวนผลไม้ สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยครับอยู่ใต้ร่มเงาของต้นมะขาม เทศก็เริ่มติด แล้วนะครับ ไอ้ข้อสำเดี๋ยวนี้เพิ่นติดใบอ่อนแล้วนะครับ เริ่มจากคุณคุณดินแล้วครับกันถอดใบอ่อนนี่นะครับนี่ก็แสดงว่าเพิ่นยืนต้นได้ แล้วนั่นเองแล้วก็เขาเอาไอ้ รับประทานแล้วพวกส้มตำได้ดีครับนี่ครับก็ มะม่วงสายพันธุ์ฟ้าลั่นครับที่ปลูกพร้อมกันกับต้น แล้วครับที่ไอ้ พวกสัตว์เลี้ยงของ มาอีกแล้วดอกอ่อนนะครับสำหรับไอ้คา นะครับก็งามครับ งามตลอดนั่นเองสำหรับไอ้คาในสวนครับบ่ว่าจะอยู่จุดในอยู่จุดกลางสวนพี่น้อง แล้วก็ ตกมาจุดแรก นี่ครับก็คือ พวกตะไคร่ นั่นเองนะครับเขาก็จะได้ นำมาหมุนเวียนอยู่ใน ครัวเรือนเฮานะครับก็บ่ไปแต่นะครับที่ผล ตกมาจุดแรก นี่ครับก็คือ แล้วก็ ดอกแค่ขาวนะครับสำหรับไปนำไป ไปต้มยำทำแกงได้ดีนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องครับมาเบิ่งทานได้แล้ว นั่นเองนะครับ นำไป จำแนกแจกจ่ายเพราะได้ ได้ใส่ได้จ่ายในครัว เรือนเล็กๆน้อยๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกคา ข้าสวนอันนี้ก็แม่นะครับ ต้นลำไยครับเนี่ยต้นลำไยก็ปลูก นะครับ ครับแล้วก็เข้าไปที่เขาปลูกไม้พี่น้องเห็นครับ ใกล้ๆกับต้นมะพร้าวหัวก็คือต้น บ่ติดนั่นเองเขาก็เลยมาปลูกไม้อันนี้ตัก ไข่ก็มีอยู่ทั่วไปพี่น้องเป็นคล้ายๆว่าเป็น ไอ้พืชผักเศรษฐกิจของเขาครับก็มีการไอ้แล้วก็ไอ้ ดอกแค่ขาวนะครับสำหรับไปนำไป ไปต้มยำทำแกงได้ดีนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องครับมาเบิ่งเดี๋ยวได้เพิ่นติดใบอ่อนแล้วนะครับ เริ่มจากคุณคุณดินแล้วครับกันตอดใบอ่อนนี่นะครับนี่ก็แสดงว่าเพิ่นยืนต้นได้ แล้วนั่นเองแล้วก็เขาเอาทานได้แล้ว นั่นเองนะครับ ต้นผักสะเดา ครับต้นใหญ่ต้นนี้ครับให้ลมเงาแล้วก็เย็นครับอยู่ใกล้ๆก็จะมีพวกนี้ครับพวกใบมะกรูด แอนะครับใบมะกรูด ธรรมชาตินะครับก็เนื่องจากนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ชาวบ้านเขามา เบียดจนต้นลำต้นเพิ่นหักครับอันนี้เพิ่นยืนต้นได้เอง และพี่น้องแล้วก็แข็งแรงนะครับเพราะว่าเขาปลูกก่อนผลจะ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ไอ้ จุดกลางของสวนผลไม้ สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยครับอยู่ใต้ร่มเงาของ นี่ครับมันติดดอกติดใบอ่อนไหมก็ แต่ว่าครับไอ้พวกไอ้ สัตว์เลี้ยงนะครับ ไอ้ของไอ้ ธรรมชาตินะครับก็เนื่องจากนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ ได้เพิ่นติดใบอ่อนแล้วนะครับ เริ่มจากคุณคุณดินแล้วครับกันถอดใบอ่อนนั่นนี่ครับนี่ก็แสดงว่าเพิ่นยืนต้นได้ แล้วนั่นเองแล้วก็เขาเอาพวกตะไคร้ นั่นเองนะครับเขาก็จะได้ นำมาหมุนเวียนอยู่ใน ครัวเรือนเฮานะครับก็บ่ไปแต่นะครับที่พล พี่น้องอาจจะบ่ได้เข้ามา นี่ครับอันนี้ก็คือลำต้นพี่น้องเห็นแรกๆนะครับด้านใน ด้านในช่วง มาชมไปมะม่วง ที่เขาปลูกไม้นั่นเองนะครับ ก็สายฟ้าลั่นนะครับมะม่วงพี่น้องเอ้ยนะครับสังเกตเบื้องตามกับว่าจะได้ ผลผลิตกว่าจะผลิดอกออกผลนั่นเองครับนี่ก็ สูงเกือบเท่าหัว นะครับแล้วก็ นี่ครับมันติดดอกติดใบอ่อนไหมก็ แต่ว่าครับไอ้พวกไอ้ สัตว์เลี้ยงนะครับ ไอ้ของไอ้ อยู่ด้านบนหลายนะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งมะม่วงสายพันธุ์ฟ้าลั่น ที่เขาปลูกพร้อมกันครับต้นนี้ก็สูง นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาปลูกทด บ่ติดนั่นเองเขาก็เลยมาปลูกมาอันนี้ตัก ไข่ก็มีอยู่ทั่วไปพี่น้องเป็นคล้ายๆว่าเป็น ไอ้พืชผักเศรษฐกิจของเขาครับก็มีการไอ้สวนอันนี้ก็แม่นะครับ ต้นลำไยครับเนี่ยต้นลำไยก็ปลูก นะครับ ครับแล้วก็เข้าไปที่เขาปลูกไม้พี่น้องเห็นครับ ใกล้ๆกับต้นมะพร้าวหอก็คือต้นที่เขาปลูกทดแทนไม้นะครับอยู่ใกล้ๆกับสวนไผ่เลี้ยงนั่นเองพี่น้องได้จะพาไปเบิ่ง ไปชมไอ้ ไอ้ทัดเข้าไปนะครับเพราะว่า อาจจะนี่ก็คือ การติดใบอ่อนถอดใบอ่อน งามครับต้นนี้ เขาก็ปลูกไว้ไว้ตาเบิ้งแน่แล้วก็ไว้ทาย นี่ครับมันติดดอกติดใบอ่อนไหมก็ แต่ว่าครับไอ้พวกไอ้ สัตว์เลี้ยงนะครับ ไอ้ของไอ้ ยางพี่น้องก็ปลูกใกล้ๆครับไอ้ แถวของไอ้ ไอ้ต้นคาอยู่ในสวนของเขาครับมันก็จะเริ่มจะติดดอกอยู่ด้านบนหลายนะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งมะม่วงสายพันธุ์ฟ้าลั่น ที่เขาปลูกพร้อมกันครับต้นนี้ก็สูง นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาปลูกทดกินทาท่านนะครับกับหลายสิ่งหลายอย่างครับบางเที่ยไอ้ พี่น้องในชุมชนเพิ่นมา ขอกับแบ่งปันไปนะครับนี่ก็คือไอ้ไอ้มะม่วง ไอ้พี่น้องอาจจะบ่ได้เขามา นี่ครับอันนี้ก็คือไอ้ลำต้นพี่น้องเห็นแรกๆนะครับด้านใน ด้านในช่วงชาวบ้านในชุมชนครับเขาเขามา อาจจะมามาเบียดมาบังนะครับก็เลยทำให้ลำต้นต้นหักแต่ว่า ไอ้ยังบ่เป็นอย่างพี่น้องมาเบิ่งต้นอยู่ไอ้แรกที่ว่าอยู่ ไอ้ เป็นแถวเป็นแนวของเพิ่น พี่น้องพี่น้องต้นนี้จ้ะพี่น้อง ครับสูงใหญ่พี่น้องแล้วก็มันจะติดได้ดีครับอันนี้ก็คืออีกสิ่ง หนึ่งพี่น้องก็คือต้น ดอกแค่ขาวนะครับ อันนี้เพิ่นเกิดขึ้นเองตามต้น นี่ครับอันนี้เฮาก็ปลูกอย่างดีนะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นครับสายเบี้ยที่ว่าสายพันธุ์ที่ว่า ลำต้นของเพิ่นสูงใหญ่แล้วนั่นเองมากก็ ดีนะครับแต่ถ้าเอาลำต้น หรือว่าพันธุ์ที่ ลำต้นน้อยๆ มาชมไปมะม่วง ที่เขาปลูกไม่นั่นเองนะครับ ก็สายฟ้าลั่นนะครับมะม่วงพี่น้องเอ้ยนะครับสังเกตเบิ่ง แล้วก็มันจะติดได้ดีครับอันนี้ก็คืออีกสิ่ง หนึ่งพี่น้องก็คือต้น ดอกแค่ขาวนะครับ อันนี้เพิ่นเกิดขึ้นเองตาม แก่เต็มที่แล้วเพิ่นปลิวลงมาเพิ่น เกิดหลายนั่นเองพี่น้องนี่ครับเกิดอยู่ใกล้ๆครับ ต้นมะม่วงที่เขาปลูก ไม้พี่น้องเนี่ยกันนี้อยู่ในสวนก็นี่ก็คืออันนี้ก็คือกฐิน ผักกฐินบ้านเฮาพี่น้อง เกิดขึ้นเองครับก็นำไป เป็นผัก